มาถึงคำถามในช่วงท้ายกันครับหลังจากผ่านเรื่องแตงโมนะฮะแล้วก็เรื่องของบุญของเรากันมา
ครับ
ถึงช่วงท้ายช่วงนี้นะฮะเป็นเรื่องของคุณหนูดี
คุณหนูดีเล่าว่าชีวิตเป็นเช่นไร
<laughs> อาจารย์
แม่หนูดี
เอาเรื่องเขาก่อน
ว่าไง
คุณหนูดีบอกว่าจะตั้งพระราหูที่บ้าน
อืม
ไม่ทราบว่าควรจะตั้งยังไงดีครับอาจารย์ ควรจะต้องแยกจากหิ้งพระหรือเปล่า
ครับ
หรือวางหิ้งเดียวกันได้แต่ต่ำกว่า หรือจะต้องทำอย่างไรบ้างรบกวนแนะนำเลยค่ะ
พระราหูเนี่ย ไม่รู้ตั้งทำไมนะ พระราหูเป็นเงานะครับเป็นเงาของพระพุทธ นะพระพุทธคือคำพูดพระราหูคือเลข8ไงเพราะฉะนั้นเมื่อพระราหูสถิตอยู่ณที่ไหนความมัวเมาเกิดขึ้นแต่ในความมัวเมานั้นมีความดีอยู่นิดหนึ่งก็คือมีสิ่งอะไรก็ไม่รู้นะครับได้โชคลาภแบบฉับพลันทันใดแต่ฟุกๆแต่ถ้ามันมีอยู่กับเราตลอดมันกลับเป็นโทษครับ
นั่น
ผมแนะนำไม่ให้ควรมีหิ้งเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าคนไหว้พระราหูไม่มีพระราหูแต่ไหว้กันวันพุธกลางคืนเท่านั้นเองแล้วก็ตั้งโต๊ะแล้วก็จบกัน
อ๋อใช่เนอะ
ครับฮะ
ผมเห็นคนที่ตั้งนี่ก็คือเขาก็ไม่ได้เอาองค์ของพระราหูอะไรเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
<coughs> ออกมาตั้ง
ฮะ
หรือว่าอะไรก็แค่ตั้งโต๊ะแล้วก็เนี่ยไหว้หันใส่ฟ้าตอนกลางคืนไปเลย
ครับ มีบางวัดครับขายองค์พระราหูให้เราไปไหว้ให้เรากลับเข้าบ้านนะครับผมเห็นว่าไม่เหมาะไม่ควรและไม่ใช่ด้วยครับ ท่านก็เอาเงินเข้าวัดอย่างเดียวแต่พระราหูไม่ควรครับผมแนะนะฮะ
นี่ นะฮะ
ถ้ายังไม่มีอย่าเอาไป
อย่าเพิ่งทำเลย
ไว้ในบ้านครับ
นี่นะฮะตอบคุณหนูดีแล้วนะฮะเท่านี้ชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครครับคุณผู้ชมท่านไหนนะฮะที่มีคำถามนะครับอยากจะถามเรื่องคุณหนูดีแบบนี้นะครับส่งคำถามคุณครับเข้ามาได้เลยนะครับที่นี่ครับที่อยู่ของเรานะฮะเขียนจดหมายก็ได้ครับถ้ายังใช้อย่างนั้นอยู่
ครับมาที่รังรักเราเลยครับ
ใช่ครับหนังสือทุนดังงานจัดให้จะส่งมาด่าก็ได้
ครับ
หน้าทุเรียนไม่หมดจะส่งเปลือกมาให้ก็ได้ แต่ส่งเนื้อมาให้ผมอาจารย์จะส่งเปลือกไปให้คุณดังงาน
หมดแล้วตอนนี้มีแต่ทุเรียนใต้
อ๋อเหรอ
ครับ
นั่นนะสินะฮะหรืออีกทางหนึ่งครับง่ายๆเลยครับ Facebook ของเราก็ได้เลยนะฮะเข้าไปที่ Facebook ครับพิมพ์ภาษาไทยคำว่าซุปตาร์มหาเฮงครับเจอพวกเราแน่นอนฝากคำถามคุณมาได้ด้วยเช่นกันครับ รวมทั้งในเรื่องราวของถนนชีวิตคุณครับที่ 02-365-9897 ครับย้ำอีกทีนะฮะ 02 ครับ 365 897 นะครับ โทรวันนี้มีสิทธิ์ลุ้นทองคำมูลค่า 20,000 บาทด้วย แจกจริงครับ อยากให้คุณได้โทรมา อยากให้คุณได้ลิงก์สัญญาณกับอาจารย์
ครับ
อยากให้คุณได้รู้ถนนชีวิตในแต่ละวัน
เชื่อมกันครับ
ใช่
มีสิ่งดีๆก็จะถ่ายเทกันครับรับรองอะสิ่งที่ผมถ่ายเทไม่มีเชื้อร้ายเลยครับ
ใช่
มีแต่เชื้อดี
นี่
มีแต่เฮงเฮงแซ่บแซ่บแม่นแม่นนะ
แม่นๆนะฮะเอาละครับวันนี้เราหมดเวลากันแล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันก็ต้องมานั่งลุ้นกัน
ครับ ถูกครับ
นะฮะพรุ่งนี้เอ๊ะคราวนี้อาจารย์กับคุณดงัดจะไปที่ไหนกันนะแนะนำสถานที่หรือว่าจะไปดูฮวงจุ้ยเหมาะกับบ้านเราหรือเปล่าก็ติดตามพรุ่งนี้กันได้ครับในรายการซุปตาร์มหาเฮงวันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับให้คุณผู้ชมโชคดี
มีความสุข
กันทุกท่านเลยครับสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
มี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  มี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  ส่อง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 อยู่ได้อะไรคะเลิกส่องกันได้แล้วล่ะอยากรู้จักก็กล้าหน่อยทำเป็นมาทำมาฟองทำออมคอมมาบ่อยบ่อยทำเป็นมายืนคอยอยาก enjoy ก็เข้ามา กล้ากล้าหน่อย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  มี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  มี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  มาขอไอดีไลน์ถามชื่ออะไรกันอย่างนั้นเอาไปไว้ทักกันผูกสัมพันธ์เป็นเพื่อนนะสถานะเพื่อนไว้คอยเตือนเป็นสาระอย่าคิดมากไปนะคะบอกเลยนะเป็นเพื่อนก่อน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  เธอเข้ามาทุกทีบอกตรงนี้ว่าหวั่นไหว ถามว่าชื่ออะไรบอกออกไปก็กลัวดิอยากรู้ต้องศึกษาต้องค้นหากรรมวิธีทั้งไลน์ทั้งไอดีมันก็มีชื่ออยู่นะคะมาถามมีแฟนยังและก็นั่งรอคำตอบใครเขาจะตอบแต่ฉันขอตอบเลยนะคะ มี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 บอกตรงแฟนยังไม่มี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 บอกตรงแฟนยังไม่มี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 แต่คนชมว่าเซ็กซี่ดีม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 ีแต่คนชมว่าเซ็กซี่ดี มี มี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  มาขอไอดีไลน์ถามชื่ออะไรกันอย่างนั้นเอาไปไว้ทักกันผูกสัมพันธ์เป็นเพื่อนนะสถานะเพื่อนไว้คอยเตือนเป็นสาระอย่าคิดมากไปนะคะบอกเลยนะเป็นเพื่อนก่อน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  เธอเข้ามาทุกทีบอกตรงนี้ว่าหวั่นไหวอะถามว่าชื่ออะไรบอกออกไปก็กลัวดิอยากรู้ต้องศึกษาต้องค้นหากรรมวิธีทั้งไลน์ทั้งไอจีมันก็มีชื่ออยู่นะคะมาถามมีแฟนยังและก็นั่งรอคำตอบใครเขาจะตอบแต่ฉันขอตอบเลยนะคะ มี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 บอกตรงแฟนยังไม่มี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 บอกตรงแฟนยังไม่มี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 แต่คนชมว่าเซ็กซี่ดีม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 ีแต่คนชมว่าเซ็กซี่ดี มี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  มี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 